มหาสติปัฏฐานสูตร ก็ขอเตือนกันไว้สักนิดหนึ่ง ว่าท่านทั้งหลายเวลาวันนี้ทั้งวัน นับตั้งแต่ตอนลืมตาขึ้นมาในตอนเช้า จนกระทั่งถึงวันนี้บารมี10ประการทรงอยู่ในใจท่านตลอดกาลตลอดสมัยหรือเปล่า บารมี10ประการก็คือ1ทานบารมี ศีลบารมี เนกขัมมบารมี ปัญญาบารมี วิริยะบารมี ขันติบารมี สัจจะบารมี อธิษฐานบารมี เมตตาบารมี อุเบกขาบารมี คำว่าบารมีแปลว่าเต็ม คือเรามีกำลังใจเต็มเนื่องจากการจะให้เป็นการทำลายโลภะมีหรือเปล่าบกพร่องไหม สิกขาบท227สิกขาบทสำหรับพระ ในศึกษาสิกขาบท10เสขิยวัตรอีก75เป็นศีลบารมีบกพร่องหรือเปล่า เนกขมะบารมีคือเรายอมให้นิวรณ์มารบกวนใจกันบ้างหรือเปล่า ปัญญาพิจารณาเรื่องของขันธ์ห้ามีบ้างหรือเปล่า ครบถ้วนตลอดวันไหม วิริยะการอดทนหมายความการต่อสู้ต่ออุปสรรคกำลังใจที่กิเลสมันเข้ามารบกวนใจและการอารมณ์ฟุ้งซ่านและจิตไม่ทรงอารมณ์มีหรือเปล่า ขันติอดทนต่ออารมณ์ที่ต่อสู้กับกิเลสมีหรือเปล่า สัจจะการทรงความจริงเข้าไว้ไม่ท้อถอย อธิษฐานตั้งมั่นอารมณ์ไว้ว่าเราต้องการคำว่านิพพานัสสะสัจฉิกิริยายะเอตังกาสาวังกเหตวา ซึ่งแปลเป็นใจความว่าเราขอรับผ้ากาสาวพัสเพื่อทำให้แจ้งสิ่งพระนิพพานครบถ้วนไหมมีประจำใจหรือเปล่า เมตตาอารมณ์ร้ายที่คิดจะทำลายร้ายบุคคลอื่นมีหรือเปล่า เนี่ยเว้นได้หรือเปล่าทำลายมันหมดไปหรือเปล่าอุเบกขาการทรงอารมณ์วางเฉยไม่รับทราบเรื่องกฎของกรรม อำนาจของกิเลสหมายความว่ากิเลสไม่มีอำนาจเหนือจากเรากิเลสมันจะมาแบบไหนก็ตามเราทำใจวางเฉย มุ่งหน้าไว้เฉพาะแต่อารมณ์ในคำที่เรียกว่า มุ่งทำความดีเพื่อนิพพาน ทำลายอารมณ์ร้ายที่จะเข้ามายุ่งกับจิตของเราคืออารมณ์การฟุ้งซ่านโดยการภาวนาบ้างพิจารณาบ้างมีหรือเปล่า ถ้ายังขาดตกบกพร่องสิ่งใดสิ่งหนึ่งจงพยายามทำสิ่งนั้นให้ครบ ถ้าบกพร่องสิ่งไหนแสดงว่านั่นเราเป็นผู้ขาดทุนเสียแล้ว เพราะว่าเราอยู่ในศาสนาขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วต้องเป็นผู้มีสติสัมปชัญญะสมบูรณ์ สำหรับวันนี้ก็จะขอ พูดกับท่านในข้อที่ว่า เมื่อคืนนี้เป็นอะไรเมื่อคืนนี้สัมปชัญญบัพใช่ไหม อิริยาบถ อิริยาบถบัพเมื่อคืนนี้สัมปชัญญบัพสำหรับคืนนี้ก็เป็นปฏิกูลบัพ สำหรับปฏิกูลบัพนี่รู้สึกว่า เข้าท่ามาก เริ่มเข้าการใช้ปัญญา เพราะว่าในอานาปานุสติในอานาปานบัพก็ดีการกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออก อิริยาถบัพ อิริยาถบัพหมายทางอิริยาบถก็ดีสัมปชัญญะก็ดีนี่เป็นการกำหนดรู้ เป็นการทรงจิตให้รู้ตัวให้ทรงอยู่ในอารมณ์ของความดีตลอดเวลา ฉะนั้นในทั้งหลายท่านหลายเมื่อรับฟังแล้วก็อย่าฟังทิ้งฟังแล้วก็ต้องทำเพื่อความดีของท่าน และโดยเฉพาะอย่างยิ่งทุกๆบับตอนท้ายก็มีวิปัสสนาญาณสอนอยู่ตลอดเวลา ฟังแล้วจงคิดคิดแล้วจงจำจำแล้วจงปฏิบัติปฏิบัติแล้วจงละตัดกิเลสให้เป็นสมุจเฉทประหาร มุ่งอย่างเดียวคือพระนิพพานเป็นสำคัญถึงและไม่ถึงไม่สำคัญ แต่ตั้งใจไว้ว่าเราบวชเข้ามาเพื่อพระนิพพาน อย่าลืมสับว่านิพพานัสสะสัจฉิกิริยายะเอตังกาสาวังกเหตวา ซึ่งแปลเป็นใจความว่าเราขอรับผ้ากาสาวพัดเพื่อทำให้แจ้งสิ่งพระนิพพาน ทางใดหรือพระพุทธพจน์ใดที่องค์สมเด็จพระพิชิตมารบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนแล้วสิ่งนั้นเราไม่ยอมละ สิ่งใดที่พระพุทธเจ้าให้ทำทำยันตาย สิ่งใดที่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาบอกว่าละเราก็ละเด็ดขาดเหมือนกันไม่ยอมทำเท่านี้มันก็จะเกิดผลจากความดีขึ้นแก่กำลังใจโดยเฉพาะอย่างยิ่ง หากว่าท่านทั้งหลายมีกำลังใจเต็มในบารมีทั้ง10 รายการทุกอย่างไม่มีอะไรที่จะบกพร่อง อันนั้นหมายความว่าความปรารถนาของท่านในคำว่านิพพานัสสะสัจฉิกิริยายะเอตังกาสาวังกเหตวา ก็จะได้กันในชาตินี้ไม่ใช่ชาติหน้า ฉะนั้นท่านทั้งหลายเมื่อเวลาฟังแล้วจงจำจำแล้วจงคิดคิดแล้วได้แล้วจงปฏิบัติตามปฏิบัติตามหาทางทำลายล้างกิเลสให้สิ้นไป สำหรับวันนี้ก็มาฟังตามสำนวนบาลีที่องค์สมเด็จพระชินสีห์บรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสในปฏิกูลบับ ผมจะอ่านเนื้อความของพระบาลีให้ฟังเสียก่อนแต่เป็นภาษาไทย เพื่อเป็นการยกตัวออกว่าคำสอนใดๆที่ผมสอนไปแล้วนั้นไม่ใช่ความรู้ของผมเป็นความรู้ของพระพุทธเจ้า ท่านกล่าวว่าอย่างนี้ปุณะจัปรังภิกขเวภิกขุเป็นต้น ความว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายข้ออื่นยังมีอยู่อีกภิกษุ ย่อมพิจารณาเห็นกายอย่างนี้แล คือเบื้องบนตั้งแต่เท้าขึ้นไป เบื้องต่ำตั้งแต่ปลายผมลงมา มีหนังหุ้มอยู่โดยในที่สุดโดยรอบ เต็มไปด้วยของไม่สะอาดมีประการต่างๆว่า ตอนนี้บาลีว่าอธิมัสมิงกายเยเกสาโลมานะขาทันตาตาโจมังสังนาหาโรอธิอธิมินชังวกังหัตยังยกนัง กิโลมากังเบียกังปุปมาภาสังอันตังอัตคุณังเป็นต้น ที่ท่านสวดกันจนคล่องนะ ถ้าจะว่าสวดแบบนกแก้วนกขุนทองในความเคารพในพระพุทธเจ้าก็ดีใช้ได้ แต่ใช้ไม่ได้มากมันใช้ได้น้อยนี่เราใช้กันให้หมด ว่ามีอติวัสมิงกายเยมีอยู่ในกายนี้คือผม ขนเล็บ ฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกเยื่อในกระดูกม้ามหัวใจตับพังผืดไตปอด ไส้ใหญ่ไส้น้อยนะไอ้ไส้น้อยก็ว่าสายรัดไส้ ที่มันทบไปทบมา อาหารใหม่อาหารเก่าน้ำดีน้ำเสลดน้ำเหลืองน้ำเลือดน้ำเหงื่อน้ำมันข้นน้ำตา เปลว น้ำมันเหลวน้ำลายน้ำมูกไขข้อมูด แหม ท่านกล่าวต่อไปว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายแม้ฉันใด ไถ่ที่มีปากสองข้าง นี่ที่ผมเคยพูดเสมอๆว่าไอ้ถุงอุจจาระ ที่เต็มไปด้วยธัญชาติมีบริการต่างๆคืออะไรบ้างได้แก่คือข้าวสาลีข้าวเปลือกถั่วเขียวถั่วเหลืองงาข้าวสาร บุรุษมีจักษุแก้ไถ่นั้นออกแล้วเพิ่งเห็นได้ว่านี่ข้าวสาลีนี่ข้าวเปลือก นี่ถั่วเขียวนี่ถั่วเหลืองนี่งา เหล่านี้ข้าวสารว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ฉันนั้นฉันใดอันนี้ภิกษุย่อมพิจารณาเห็นกายนี้แล เบื้องบนตั้งแต่เท้าขึ้นไปเบื้องต่ำตั้งแต่ปลายผมลงมา มีหนังหุ้มอยู่โดยรอบ เต็มไปด้วยของไม่สะอาดเป็นประการต่างๆที่มีอยู่ในกายนี้คือมีผมมีขนมีเล็บมีฟันมีหนังมีเนื้อมีเอ็นมีกระดูกมีเยื่อในกระดูกมีม้ามมีหัวใจมีตับ มีพังผืดไตปอดไส้ใหญ่ไส้น้อยอาหารใหม่อาหารเก่าน้ำดีเสลดน้ำเหลืองน้ำเลือดน้ำเหงื่อน้ำมันน้ำมันข้นน้ำตาน้ำมันเหลวน้ำลายน้ำมูกไขข้อมูด ดังนี้ ภิกษุย่อมพิจารณาเห็นกายในกายบ้าง ย่อมพิจารณาเห็นกายในกายเป็นภายนอกบ้างย่อมพิจารณาเห็นกายในกายทั้งภายในทั้งภายนอกบ้าง ย่อมพิจารณาเห็นธรรมดาคือความเกิดขึ้นในกายบ้างย่อมพิจารณาเห็นธรรมดาคือความเสื่อมไปในกายบ้าง ย่อมพิจารณาเห็นธรรมดาคือความทั้งเกิดขึ้นและความเสื่อมไปในกายบ้าง ก็หรือสติว่ากายมีอยู่เข้าไปตั้งอยู่เฉพาะหน้าแก่เธอนั้น แต่เพียงสักแต่ว่าเป็นที่รู้แต่เพียงสักแต่ว่าเป็นที่อาศัยที่ระลึกเธอย่อมไม่ติดอยู่ด้วย ย่อมไม่ยึดถืออะไรๆในโลกด้วยดูก่อนภิกษุทั้งหลายภิกษุย่อมพิจารณาเห็นกายในเนืองๆอยู่อย่างนี้ นี่ว่าตามบาลีที่ท่านว่ามา ถ้าว่าผมจะไม่ว่าตามนี้ประเดี๋ยวนักปราชญ์ท่านจะบอกว่าไอ้เจ้าเถรนี่ มันสร้างคำสอนเอาเอง มันประกาศตนเป็นพระศาสดาเอาเองผมก็ขอ แล้วผมก็ต้องขอบอกว่าต้องขอนำมาพระบาลีนี่มาอ้างไว้ว่านี่เป็นคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นี่เมื่อรับฟังแล้วก็เราก็มานั่งคุยกันใช้ปัญญาเป็นเครื่องพิจารณา อันนี้สำหรับปฏิกูลบับ ถ้าเราจะไปดูในกรรมฐาน40ในวิสุทธิมรรค ก็ได้แก่กายคตานุสติกรรมฐาน ปฏิกูลบับนี่ คืออาการ32ของร่างกายตามที่กล่าวมาแล้วเมื่อกี้ไม่ขอซ้ำท่านบอกว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ไม่มีอะไรสะอาด มันเป็นของสกปรกทั้งหมด สำหรับกรรมฐานบทนี้ท่านบอกว่า ท่านองค์ใดคือพระอริยเจ้าทั้งหลายที่จะเป็นพระอรหันต์ ย่อมมีความคล่องในกรรมฐานบทนี้เป็นปกติ ถ้าเว้นกรรมฐานบทนี้เสร็จแล้วพระองค์นั้นเป็นพระอรหันต์ไม่ได้แล้วก็เป็นพระอนาคามีก็ไม่ได้ ทั้งนี้เพราะอะไรปฏิกูลบับ มีทั้งสมถะมีทั้งวิปัสสนาครบ ครบจริงๆแต่ว่าท่านทั้งหลายจงอย่าลืมย้อนต้น นักปฏิบัตินี่เขาไม่ทิ้งต้น อานาปานบับการกำหนดรู้ลมหายใจเขาออกเพื่อการป้องกันความฟุ้งซ่าน อิริยาบถการเคลื่อนไปทรงสติสัมปชัญญะอยู่ ทั้งสามรายการนี้ต้องใช้อารมณ์ให้ครบถ้วน เมื่ออารมณ์ทรงตัวดีแล้วด้วยอานาปานบับ แล้วมีสติสัมปชัญญะสมบูรณ์รวมทั้งอิริยาบถที่เคลื่อนไป กำลังใจของเราทรงอยู่ปัญญามันก็เกิด ตัวนี้พระพุทธเจ้าให้ใช้ปัญญา ว่าพิจารณาตามความเป็นจริงว่าการ32นี้กล่าวมาแล้วในร่างกายของเรานี่ มันสกปรกหรือมันสะอาด เห็นกายในกาย เห็นกายในกายภายในบ้างเห็นกายในกายภายนอกบ้าง แล้วก็พิจารณากายของบุคคลอื่นที่เต็มไปด้วยอาการ32นี่ว่ามันสกปรกหรือสะอาด ท่านบอกว่าสกปรกสกปรกจริงไหมล่ะ นั่งนึกดูสิว่าตามที่พูดมาแล้วทั้งหมด มีน้ำเลือดน้ำหนองอาหารใหม่อาหารเก่าเสลดน้ำลายเป็นต้น อุจจาระปัสสาวะน้ำมูดคูดไอเดียวจาระปัสสาวะพวกนี้ มันสะอาดหรือมันสกปรก ใช้ปัญญาพิจารณาดู หาความจริงด้วยปัญญา แล้วจะมานั่งเกณฑ์ให้คนนั้นคนนี้เขาช่วยให้เกิดปัญญา ไปนั่งเกณฑ์ให้คนนั้นคนนี้เขาช่วยเกิดสมาธิสร้างให้เกิดสมาธิ พระพุทธเจ้าท่านยังบอกว่าอาขาตาโรตถาคตาตถาคตก็เป็นเพียงผู้บอกเท่านั้น นี่เรารับฟังกันมีตำรับตำราดูครบหนังสือมีเทปบันทึกเสียงมีรับฟังกัน และยังไร้ปัญญาแล้วก็เห็นจะต้องไปอยู่กับพระศรีวลีตอนที่สมัยลงอเวจีมหานรก ใช้ปัญญากันให้ดี นั่งนึกดู ไส้ใหญ่ไส้น้อยตับพังผืดไตปอดสะอาดหรือสกปรก น้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนอง เสมหะน้ำลายสะอาดหรือสกปรก อุจจาระปัสสาวะที่ขังอยู่ในกายสะอาดหรือสกปรก ท่านเปรียบเทียบว่าเหมือนกับถุงหรือว่าไถ่ที่ก็ใส่ของไว้ภายใน บุรุษเปิดออกมาแล้วแก้มาดูรู้ว่าสิ่งนั้นเป็นอย่างนั้นสิ่งนี้เป็นอย่างนี้ นี่ถุงที่มันปกปิดก็ได้กับหนังกำพร้าที่ปกปิดเขาไว้ เราพอใจในคนเราพอใจในสัตว์เรามักจะดูที่ผิวคือที่ถุง แต่ลืมคิดไปว่าถุงนี่มันห่ออุจจาระเข้าไว้ห่อของโสโครกเข้าไว้ ถ้าบังเอิญใครเขาจะเอาถุงผ้าแพรใส่อุจจาระให้เราเห็น แล้วก็ผูกปากชำระล้างภายนอกเสียให้ภายนอกให้มิดชิดให้สะอาด เอาน้ำหอมเข้ามาพรม แล้วก็บอกว่าถุงอุจจาระนี่ท่านจงแบกไปเป็นทรัพย์สินของท่านเราจะเอาไหม เอาแล้วไม่เอา เอาไปกกเอาไปกอดเอาไปประคับประคองเอาแล้วไม่เอา ถ้าเราเห็นเรารู้เราก็ไม่เอา ตอนนี้ร่างกายของเราก็ร่างกายของบุคคลอื่น เราก็รู้ได้ดีทั้งนี้เพราะอะไรก็เพราะว่าเราก็รู้อยู่นี่อุจจาระปัสสาวะมันหลั่งไหลมาจากร่างกายไม่หยุดไม่หย่อน น้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองมันก็ไหลมาเป็นปกติทำไมเราจะไม่จำทำไมเราจะไม่คิด เราก็จำเราก็คิดใช้ปัญญาว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้มันดีอยู่เลยมันสะอาดหรือมันสกปรก ถ้าสกปรกเราปรารถนาเพื่ออะไร พิจารณาให้เป็นปฏิกูลสัญญาได้ปฏิกูลบับ มันสกปรกเราก็ไม่ต้องการมันเพราะเราต้องการสิ่งสะอาดนี่พูดกันชัดๆง่ายๆนี่แล้วก็มองไปทีท่านบอกว่าร่างกายนี้ เรามีอยู่ก็สักแต่ว่ามี เห็นอยู่ก็สักแต่ว่าเห็น รู้ความเกิดและความเสื่อมของร่างกาย เราไม่ติดใจในร่างกายและก็ไม่ติดใจสิ่งใดๆทั้งหมดในโลกเห็นไหม ตัวนี้เป็นวิปัสสนาญาณ ทุกข้อในมหาสติปัฏฐานสูตร ข้อใดข้อหนึ่งที่ท่านพอใจ ท่านปฏิบัติเฉพาะข้อนั้นให้มันทรงตัว แล้วก็ข้อนั้นแหละ จะทำให้ท่านเข้าถึงอรหัตผล เข้าตรงไหนได้ที่ท่านบอกว่าเราไม่ต้องการกายนี้สักแต่ว่าเห็นสักแต่เป็นที่ระลึกสักแต่เป็นที่อาศัย เราไม่ต้องการกายนี้และเราไม่ต้องการทุกอย่างในโลกเห็นไหม นี่ได้แก่สกายทิฏฐิ ตัดสกายทิฏฐิตัวเดียวก็ชื่อว่าตัดกิเลสหมดในสังโยชน์10ทั้งหมด นี่เราก็มานั่งพิจารณาว่าร่างกายของเรามันเต็มไปด้วยความสกปรก ร่างกายของคนอื่นก็เต็มไปด้วยความสกปรก เมื่อร่างกายมันสกปรกทั้งสองอย่างเราควรประคับประคองไหม เป็นอนุว่าทุกคนถ้ามีปัญญาไม่มีใครปรารถนาร่างกายไม่มีการปรารถนาไม่มีใครปรารถนาในการประคับประคอง เพราะว่ามันเป็นของไม่ดี แต่นี้ในเมื่อเรารู้ว่ามันไม่ดีแล้ว ไม่ดีในตอนคำว่าสกปรก เรารังเกียจในการที่จะเข้าไปประคับประคอง หมายความว่าไอ้คนที่เขาจะแต่งงานกันเขารักร่างกาย แต่เนื้อแท้จริงๆเขาไม่ได้คิด โดยย้อนหลังไปหาเรื่องราวของพระเรวัต ว่าพระเรวัตเป็นเด็กอายุ7 ปี เห็นยายของเจ้าสาวซึ่งมีอายุ120 ปี แก่งำเหงือก หนังตกกระฟันหัก ฟันหลอผมงอกหนังตกกระร่างกายโค้งลงมาท่านรังเกียจว่าร่างกายเป็นของไม่ดี พระเยนถามว่าเจ้าสาวของฉันคนนี้ในการต่อไปจะเป็นอย่างนี้ไหมเขาบอกว่าเป็นเหมือนกัน ท่านก็หนีออกบวชเพราะใช้ปัญญานิดเดียวว่าไอ้ร่างกายมันไม่ดีอย่างนี้เราจะไปสนใจมันทำไม มันเป็นปัจจัยของความทุกข์นี่ท่านเห็นแล้วเป็นวิปัสสนาญาณไอ้วิปัสสนาญาณนี่แปลว่ารู้ตามความเป็นจริงนั่นเอง ถ้าไม่แปลก็ว่ารู้แจ้งเห็นจริงแล้วก็เปิดกันใหญ่เลยไม่ต้องเข้าใจกันแล้ว ก็ว่ารู้ตามความเป็นจริงความเป็นจริงมันเป็นยังไงล่ะ และในปฏิกูลบับท่านบอกร่างกายมันสกปรกทั้งหมดล่ะ ทุกส่วนตั้งแต่ผมลงมาท่านบนข้างบนตั้งแต่ปลายผมลงมาถึงฝ่าเท้า จากล่างขึ้นไปตั้งแต่ฝ่าเท้าถึงปลายผมมันเต็มไปด้วยความสกปรกคนนั่งใช้ปัญญาพิจารณาดูสิจะให้ผมไปนั่งภาวนาทั้งหมดแต่ผมไม่เอาหรอกผมเบื่อเต็มทีแล้ว สอนกันมาหลายปีถ้าไม่รู้จักจำแล้วก็ปล่อยไปตามเรื่องตามราวแล้วไม่ได้สนใจใครแล้ว นี่ทำตามหน้าที่แต่นั้นจะให้แคะให้ใครอยู่ใครให้ไปมาแคะใครนะไม่เอาใครไม่อยากจะรักดีตำรับตำรามี ยังไม่รู้อีกก็เชิญตามอัธยาศัยเถอะไม่เอาด้วย ในเมื่อมันสกปรกแล้วมันเป็นสุขและเป็นทุกข์ ไปมองอีกทีว่ามันเป็นสุขและเป็นทุกข์ร่างกายนี้ เราเคยพิจารณากันมาแล้วชาติปิทุกขาความเกิดเป็นทุกข์ชราปิทุกขาความแก่เป็นทุกข์มรณะปิทุกขังความตายเป็นทุกข์โสกะปิเทวทุกขโทมนัส ความเศร้าโศกเสียใจเป็นทุกข์ความพลัดพรากจากของรักของชอบใจเป็นทุกข์ ตอนนี้เป็นวิปัสสนาญาณ ในเมื่อเกิดมาแล้วมันเป็นทุกข์เมื่อเกิดมาแล้วมันทรงเป็นมันนี่เป็นนิจจังและเป็นอนิจจังเที่ยงหรือไม่เที่ยง เพราะว่ามันไม่เที่ยงมันมีการเคลื่อนไปทั้งเป็นปกติมันจึงเป็นทุกข์ เป็นอันว่าร่างกายนี้ทั้งเลวคือสกปรกด้วย แล้วก็หาความเที่ยงไม่ได้ด้วย สร้างความทุกข์ให้ตลอดกาลตลอดสมัยด้วย รวมความว่ามันก็ไม่ดี ในเมื่อมันไม่ดีเราต้องการมันทำไมล่ะ ในเมื่อมันไม่ดีประเภทนี้เราก็ต้องปลด ร่างกายวิธีปลดก็ปลดยังไงท่านบอกว่าสักแต่ว่าเห็นสักแต่ว่ารู้สักแต่คิดว่ามันเป็นที่พึ่งที่อาศัย เป็นที่อาศัยชั่วคราวเราไม่ต้องการมันและก็ไม่ต้องการทุกอย่างในโลก คำว่าเราไม่ต้องการมันแล้วก็คิดว่าร่างกายมันเป็นของไม่ดี ชาตินี้เกิดมาพบกับความทุกข์คือร่างกายทุกส่วนใหญ่ได้ก็ร่างกายเท่านั้น ที่เป็นปัจจัยเกิดทุกข์ ในเมื่อร่างกายมันเป็นปัจจัยเกิดทุกข์มันก็เต็มไปด้วยความสกปรก แล้วก็มันก็ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราถ้ามันเป็นเราจริงมันเป็นของเราจริงมันก็ต้องไม่ทุกข์มันก็ต้องไม่เสื่อมมันก็ต้องไม่โทรมมันก็ต้องมีการทรงตัว นี่เราไม่อยากแก่มันก็จะแก่เราไม่อยากป่วยมันก็จะป่วยเราไม่อยากตายมันก็จะตาย ถ้าเราขืนผูกพันในมันอยู่เพียงใดเราตายแล้วเราไปเกิดมีร่างกายอย่างนี้อีกเราก็ทุกข์อย่างนี้อีก เป็นอันว่าขึ้นชื่อว่าร่างกายของเราก็ดี ร่างกายของบุคคลอื่นก็ดีมันเป็นของสกปรกมันเป็นของไม่เที่ยงมันเป็นทุกข์เป็นอนัตตา ความปรารถนาในมันไม่มีสำหรับเราต่อไป ขึ้นชื่อว่าความผูกพันในร่างกายของเราก็ดีความผูกพันในร่างกายของบุคคลอื่นก็ดีความผูกพันกันในวัตถุทั้งหลายในโลกก็ดีไม่มีสำหรับเราอีก ในเมื่อชีวิตเราทรงอยู่เราก็เกื้อกูลมันเพราะอาศัยมันอยู่ ถ้าเราจะพึงตายเมื่อไรก็คิดว่าอันนี้สุขใหญ่มาถึงเราแล้ว ขึ้นชื่อว่าการเกิดมีขันธ์ห้าอย่างนี้จะไม่มีสำหรับเรา เราจะไม่มีขันธ์ห้าต่อไปสิ่งที่เราต้องการนั่นก็คือพระนิพพาน อารมณ์ที่เราจะเข้าถึงพระนิพพานได้ก็เพราะอาศัยปลดกายในเพราะก็ปลดกายนอก คือไม่พอไม่ติดใจในร่างกายของเราแล้วก็ไม่ได้ติดใจในร่างกายของบุคคลอื่น แล้วก็ไม่ติดใจสรรพวัตถุทั้งหลายว่าเท่าที่มันมีอยู่นี่เราก็ไม่ถือว่ามันเป็นเราเป็นของเรา มีอยู่ก็ใช้มันไปหมดแล้วก็แล้วกันไปหามาใหม่ตายแล้วก็เลิกกัน ความพอใจในร่างกายเราก็ดีความพอใจในร่างกายของบุคคลอื่นก็ดีที่เต็มไปด้วยความสกปรก และเต็มไปด้วยความเป็นทุกข์จงไม่มีในจิตของบรรดาท่านทั้งหลาย และความพอใจยึดถือทรัพย์สินทั้งหลายในโลกนี้ว่าเป็นเราเป็นของเราจงไม่มีเพียงเท่านี้แหละท่านทั้งหลาย เพราะเวลามันน้อยทวนไปดูในสกายทิฏฐิ เมื่อทวนไปดูในสังโยชน์ที่ว่าด้วยสกายทิฏฐิน้อมใจไปตามนั้น เมื่อจิตใจของท่านวางภาระคือไม่ยินดียินร้ายในร่างกายของตนเองก็ดี ไม่ยินดียินร้ายในร่างกายของบุคคลอื่นก็ดี ไม่ยินดีไม่ยินร้ายในสรรพวัตถุทั้งหลายในโลกก็ดี อันนี้ชื่อว่าท่านทำให้แจ้งแล้วสิ่งพระนิพพาน เอาละสำหรับเวลาที่จะอธิบายรับให้สู่กันฟังสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาแล้วแต่เพียงเท่านี้ ต่อที่นี้ไปขอบรรดาท่านทั้งหลายจงปฏิบัติกำลังใจของท่าน จะอยู่ในอิริยาบถใดก็ตามให้ทรงสติสัมปชัญญะให้สมบูรณ์ใช้ปัญญาพิจารณาขันธ์ห้าให้เข้าถึงความเป็นจริง จนกว่าจะถึงเวลาที่ท่านเห็นว่าสมควรสวัสดี